ครับมือนี้นะครับถือว่ามือนี้เนี่ย มือเงินได้ยังไงมือนี้มือนี้ เออตามคำมั่นสัญญาหลังจากที่เขาติดโปสการ์ดไปแล้วเด้ติดโปสเตอร์เออติดโปสเตอร์แล้วเด้ศิลปินที่มาเยี่ยมมาเยือนเด้
นั่น
เออกำลังใจคนละแชร์อีกจักรอบในสามพันแปดร้อยคนในตอนนี้นะครับคนละแชร์คนละแชร์ศิลปินเข้ามาหอดแล้ว แปดพัน เออเป็นแปดพัน ท่านที่อยู่ด้านนอก ด้านซ้าย ด้านขวาวันนี้ท่านไม่ต้องซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามา เพียงกำลังใจคนละหนึ่งแชร์ครับ ขอบคุณพี่น้องสี่พันคนครับขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ศิลปินวงคำผุนร่วมมิตร มิตร
สวดสวดสวด
สวดสวดครับพี่น้องครับมาแล้วแมวล่ามาแล้วมาแล้ว
มามาแล้ว
เบาเรียงความเสด็จ ดนตรีกระสุดยอดเต้ยกระคักมาเป็นคำผุนร่วมมิตรนี่ละ
สวัสดีครับสวัสดีครับผ
เอา
สามีแรมครับสามีแรมครับ
ม โอ้ ยจะเป็นมวนมากกว่านี้จะเป็นมวนครับ
โทษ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  สวัสดีครับอันนี้หัวหน้าหมู่ตัวนี้
หัวหน้าโบครับผม
โอ้ผมอยู่ครับ หัวหน้าหมูก็พอกับหัวหน้าบุ้ง
โอ้ย ไม่ได้เหมือนผมกับปล่อยใจครับ
ฮะ
พ่อแหลม
สองอีกพวกกันนู้นสมัย
ปล่อยทิ้งไป ปล่อยไม่ได้แล้วไปหาคนอย่างสร้างไอ้เรื่องว่า
ปล่อยให้ยัง
ไม่บ่ดังไม่บ่ดังพะนะ
อ๋อ
คุณจะเขาเป็นยัง
มันไปยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปบอกรอบเปลี่ยนซิ่วเนาะ
โอ้ย
เอาเอาเหมือนคนหัน
ก็ปล่อยไก่แล้ว
เอ้ ยปล่อยปล่อยยัง
ปล่อยเป็ด
ครับ
เวทีครับผมอยู่ตั้งอยู่ตั้งในเพจสาวเดือนแพงโอ้ย
เอ้าเป็นรักของกันไม่ได้เห็นรอบแบบนี้เนาะ
เข้าโศกอายุขนาดไหนเลยนี่
เอ้า
นี่อยู่หน้าห้างครับผมเลย
ไม่ปัจจุบันเที่ยวไปที่จะบุญโอ้ยมันสามปีเราเนาะขนาดนี้เนาะ
โอ้
เออ
งามเลยงามเลย
เออ
เออคุณพ่อวิทูลวิทูลผานคำสวดๆนะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยดีอกดีใจ
เอามาหลายมามาหลายผู้หลายคนอยู่ตัว
โอ้ยพูดแล้วนางเอกครับนางเอกขอเอาขอแนะนำตัวเลยบอก
ฮะ เอาคะแนนน้ำตัว
อ่า อ่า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 
คนที่ได้หู
ลูกโจขอให้แนะนำตัวทีละคนเนาะ
น้องให้พ่อเลยแนะนำตัวลูก
อ่า อ่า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 
เอาแนะนำ
เอาคนแรกครับผมนางเอกสาวผู้นำทีมงานครับน้องบาสปัทมนันท์ เอาไม่อีหลาไปใส่
ไม่ไม่มีซีตัวมึง
เอาไม่มีซีโตอ่า
สวัสดีค่ะน้องบาสปัทมนันท์คำผุนร่วมมิตรค่ะ
เอา เดี๋ยวไปนำคนต่อไปครับผมเอาพระเอกนอกไม้นะครับตอนนี้กำลังปั่นอ่าพระเอกเป็นพงศกรอ่า
โอ้
ครับผมครับผม
นี่พงศกรครับคนเรามีครับ พงศกรหลายเนาะ
พงศกรไล่หลายต้น
เออ
ส่วนมาแต่พงศกรนี่ดังรถไปได้วะ
แหลมพงศกรเปลี่ยนนามสกุลซะที่ล่ะ
เอาเอาคนต่อไปครับผมคนคนต่อไปนะครับอ่านางอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับเอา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 อ่าอ่านางเอกสาวครับน้องแจนปิยพรครับผม อ่าแนะนำไปแล้วอ้าว
โอ้
คนนี้ครับ อ่าลูกสาวของข้าพเจ้าเองครับผม <laughs> เป็นเป็นพยาบาลครับแต่ว่าตอนนี้ออกก็เป็นหมอรับเรียบร้อยแล้ว
โอ้เป็นหมอ
เป็นหมอครับผม
หมออยู่ได้มาเป็นหมอลำมา
อ่าแม่ครับผมอ่ะน้องบีมชลสิตา
เป็นพยาบาลโมวันเนาะ
ครับเอาไปนี่พบกับพระเอกเข้าครับเลยครับอ่าพระเอกเข้าครับอ่านะครับแต่ว่าอื่นเพิ่นกับพระเอกแต่ว่าแสดงทั้งไปที่เพิ่นบ่เป็นพระเอกนักเทียเนี่ย
เป็นยัง
เพิ่นเป็นตัวผมก็ตัวไล่เนี่ย
โอ้
อ้าวพระเอกหนุ่มเบียร์สลันครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับนะสาวน้อยเพชรแพงด้วยนะครับ ขออนุญาตก็ใช้เฟซชิลนะครับ
อ่า
มันหายใจไม่ออกไหมครับ
อีกไม่พอกันดีพอกันเลยล่ะ
มันหายใจไม่ออกนะครับ
เพราะอีก
พ่อ
พ่อก็จะบ่ได้ตายในโควิดหรอก
ตายแล้วยัง
ตายแล้วแม็กซิลนี่
ไม่เที่ยวเลยรู้อยู่สามไมเลย
พ่ออะไรเนาะนะครับ
อีกคนหนึ่งไม่ลุงจอถามบอจอ
ครับ
ของเข้านี่มีคนอยากสั่งหรือบ่
กับแม่คนเลี้ยงสร้างครับ
โอ้ บนธรรมดาแล้วเราเห็นบนสุดยอดดีคนอยากสั่ง
แม่ครับ
ของก็บอกกับมีกันเลย
คนเลี้ยงสร้างบ่
บ่เป็นคนอยากสั่ง
แม่ยังไงพ่อ
คนอยากไก่
มายังไงเยอะคนเลี้ยงไก่วะนะ
เอาพบครับ นุ่มจุ้ยเฉลิมพงษ์
สวัสดีครับผมจุ้ยเฉลิมพงษ์ครับผมครับ คนเลี้ยงไก่โอ้คนเลี้ยงโอ้คุณสูสีกันนี่
เออสูสีสูสี
โอ้คุณสูสี
อันนี้เป็นวัสดุเลย
โอ้เห็นเป็นคนสัญญา
แต่สร้างให้กับเขาให้หยังเป็นเบิด
โอ้
แล้ววันนั้นสิมาเล่นเฮ็ดบางไฟครับ พ่อแหลมดูมาจากว่า
โอ้ไปเบิ่งอยู่เลยครับมาห่อนไปเบิ่งอยู่เลย
เออ แต่ว่ามือนี้พ่อมาปุ๊บมันโชคดีนะครับ พ่อแหลมลักษณะวสันละวา โอ้
ดีตัวดีตัวเฮา ยังก่อเพิ่นยังก่อสืบสาน สืบสานวัฒนธรรม
อ่า
บ่แม่นบ่แม่นการพนันดี
เออ
เป็นการสืบสานมันมีมาแต่แพ้แต่มอ
ครับผม
พ่อแม่เออแต่พอแต่ นี่มาเกิดมาแค่แรงเห็นโลดไหม
เนี่ย
ได้ไปขวดมือน้ำโคกก็เจ้าตำเอาโบกคอยไปหาขวด
แต่ว่าเบิ่งพอแหลมเห็นเนาะกำลังแขนเราดีดีเลย
โอ้ยพอดีแต่กำลังแข็ง
เด้กำลังเออดีว่าเจอ
เออ
แหลมมาแล้วลงตัวแม่นไปแล้วเราไม่ดีวะเนี่ย
ความดันกลางก็ใส่ได้อยู่ด้วยความดัน
โอ้
นิสัยเนาะ
แสดงว่าจะต้องกินยายาอย่างของมัน ไอ้สรสารบ่
โอ้เพิ่นให้เรื่อยตัว
ฮะ
ไอ้สรสารให้เรื่อย
เพิ่นควันควันเสมอกันเรื่อยดอก
เด้อมื้อนี้
ไม่ยาดี
มีนี่มื้อนี้มีแนวมาฝากบ่พวกมัน
มีอยู่จะโอยนั่นจะโอยนอนจะโอยยากระไสกับยาปันดงอะไร
ฮะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เออ
เออ
เบิดแล้วบ่ทันได้ไปขอใหม่อยู่
เออเราเอามาอยู่มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิแจกในลำเพิ่นออนไลน์คือกันหลังจากเห็นลูกโจแจกกาแฟเสลอสิบกล่อง
เออ
ครับ
แจกเสื้อสาวน้อยสิบตัว ไอ้ที่สาสิแจกยากระใสสิบกล่องยาประดงสิบกล่องอีกครับพี่น้อง
โอ้สวย
รุ่นรุ่นพ่อของนี่พ่อลำเพิ่นออนไลน์สาวน้อยแค่ในรุ่นพ่อความ
โอ้ยบอกแต่ว่าพอมามือนี้พ่อมีข่าวสิมาแจ้งเนี่ย
แจ้งเอาพ่อที่มาแจ้ง
อ่าอ่าขออนุญาตแจ้งข่าวดีบอก
อาจารย์เลย
อ่า
เอาพี่น้องสี่พันสี่ร้อยคนเดี๋ยวนี้เอาแจ้งได้บ่
อ่าโอ้ยครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆวันนี้ทีมงานครับผมยอดเป็นเท่าเลยครับเดี๋ยวผมส่งให้น้องบ้านแล้วกันน้องบ้านเป็นคนบอกเลยอ่าน้องบ้านเป็นคนบอกเลยครับ
มาส่งให้พี่เลี้ยง
อ่า อ่าอ่าน้องบ้านเอาเอาเลยครับเอาเลย
ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะขออนุญาตพี่โจนะคะพี่น้องขออนุญาตนะคะมื้อนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องมาบอกนะคะแฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องคะทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะคะพี่น้องกาซีไลฟ์สดกลุ่มปิดเหมือนกันแต่
ครับ
ครับว้าว
ว่าเป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้ อเป็นครั้งแรกมามาเพิ่งบุญเพิ่งบารมีอายเพิ่นเพิ่นสำเร็จแล้วพี่น้องคะไล่นานี้น้องปาคิดว่าต้องหนึ่งร้อยสองหนึ่งหมื่นสองหมื่นสองหมื่นคนแน่นอน
โอ้ ครับว้าว
นะคะอายเพิ่นนะคะ
มั่นใจแน่นอนเลยครับ
มั่นใจ
ด้วยสมรรถภาพเพื่อนและความสามารถเพื่อน
แม่บัดนี้ เห็นอายเห็นพี่ชายเพิ่นประสบผลสำเร็จประสบความสำเร็จกันเลย มา
มาเพิ่มใบบุญต้องใช้คำว่าอย่างสี่
มาเพิ่มไปบุญ แมนค่ะ
ตอนเฮ็ดยูทูบครับพี่น้องตอนเฮ็ดยูทูบบอสโจลุงโจบอกว่าพ่อพ่อเฮ็ดเลยจากเฮ็ดยูทูบนะครับพ่อก็เลยเฮ็ดนะครับพ่อเขามาเฮ็ดไล่สดเทียแรกนะครับกลุ่มปิดเทียแรกบ้า ลุงโจ คิดเห็นลุงโจครับพ่อแหลมคิดเห็นลุงโจเป็นคนที่ซอยเขาได้เพราะว่าต้องยอมรับว่าโซเชียลของครับคุณละมิกออนอีหลีนะครับเขาเขายอมรับเขาอยู่นะครับไล่มาเพิ่มถุงของลูกชายนะครับลูกชายบอกพ่อมาเลยพ่อมาเลยพ่อมาเลยโอ้ดีใจหลายหลายครับผมต้องกราบขอบคุณแฟนครับสาวหน่อยสุขุสุขคนนะครับบัตรราคาเท่าไหร่ครับน้องบาน
แมนค่ะแมนแมน บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะพี่น้องคะได้สองหมื่นนะ
อ่า
มือไหนมือไหนวันที่เท่าไหร่
คะพี่น้อง วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้นะคะพี่น้องคะบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ว่าตอนนี้มีโปรเด้
ครับ เมื่อนี้เขามาสาวห่น่อยแล้วเทีย
นี
แมนค่ะ
เฉพาะในรายการแมวล่าเฉพาะที่มาเจอแมวล่าวันนี้
อ่าเฉพาะเมื่อนี้อ่าอ่าเมื่อนี้ครับ
แมนค่ะ
เฉพาะ สี่พันสี่ร้อย ที่ชมสดในตอนนี้เลย
อ่าครับ
แม่นแล้วค่ะพี่น้องคะเฉพาะมือนี้โปรก็คือสองแถมหนึ่ง
ครับ ซื้อสองคนแถมไปอีกหนึ่งคน
แม่นแล้วค่ะพี่
ว้า
อ่
น้อง
วนั่นนั่นนั่น
า ถือว่าเป็นเรื่องง่ายย่ำดีครับพี่น้อง
แม่นแล้วค่ะพี่น้องคะ
ครับ
หารกันก็ได้พี่น้องหารกันสามคนกับสิโตกูละเก้าสิบเก้าบาทเด้
ไอเดียดีเว้ยไอเดียดีเว้ย
<laughs> อ่า
แม่นค่ะสองแถมหนึ่งในไลฟ์สดแมวล่าเท่านี้ละค่ะ
นี
บ่แม่นอย่างนี้ลูกที่แถมนะที
่ ครับ
คนเบิ่งเขาบ่มี
โปรโมชั่นไหมพ่อ
โปรให้เพิ่น
พี่ออเดอร์พี่ออเดอร์
พี่ออเดอร์
แม่นค่ะพี่ออเดอร์พี่ออเดอร์ขออนุญาตใส่อันนี้เนาะพ่อเนาะ
เออพี่ออเดอร์
ขออนุญาตดูเนื้อนะคะ
ผ่านมาปี ที่พี่นี้จากบ้านนา เป็น เวลา น้องพักมา ไม่นาน
เจอหน้าก็ว่ารักรักนักต้องพักพี่ก็ว่าหวาน อีกหน่อยแค่นะไม่นาน น้ำตาจะบอกว่าคง
ทั่วหน้าตาพี่อายบ่มีดอกเอวกลม อายขอชื่นขอชมให้ได้พี่ลมให้ได้บ่นา
บ่ได้ ดอกเพีย
เอาดีแน่
มันบ่ดีแน่นอนเสีย ให้คอยถึงวันวิวาห์บอกคุณนะใจชื่นกมล
ขอหอมแก้มสักนิด ขอจูบนิดคงสิบ่หมอง เอานะ ไอ้น้องอย่าปนเอาละคน
จะ จะเฝ้าที่สุขก่อนห้ามน้องขอต้องกอดที
หอมหน่อยกอดแน่พี่ ตอนนี้บอกนี่
ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่เมียคงที่ที่บ่มีกับใคร
แน่นอนที่นักผู้ชาย
อย่าเล่นตัวกับเขาเราทำไม
สัญญากับน้องได้ไหมจะมองน้อง เบาๆ จะสั่นตัวไม่สอบใส่กันบ่
เออ
ใช่แล้วเห็น
แล้วอีพ่อเราเก่งเก่งเลย
เพิ่นอภัยเพิ่น
เห็นนางเอกแล้วก็เริ่มเนื้อเห็นนางเอกแล้วก็เริ่มเนื้อ
เอา
เอาอีกเพลงบ่ครับ
นะ
เอาอีกเพลงบ่
เอาเพลงก่อน
เอาทักแล้วก็จะพอแล้วมาเพลงไหนเอาลงเลย
ดูหน้าเขา
ดูนะเข้าจับให้ น้องแจนแล้วไงว่าน้องแจนเขาเนี่ย
โอ้ มันสิหลายเพศแต่แต่เพศนี้ก็ว่าจบได้พอว่างั้นเนาะ
จังหวะ
จังหวะ
ดูหน้าเขา
อ่าลุงหน้าเท้าครับลุงหน้าเท้าครับ
เอาน้องแกนได้บ่แกน
เที่ย
อ่า
ได้บ่
เที่ยหน้าดังซะเลยขี้หน้านี่ดูไม่ได้ดู
โอ้ยอีพ่อเรามีความสุขให้เราเลยมึงอ่ะ
หน้าไม่เลย
เอาน้องแกนมาแล้วคนคนมา
โอ้ยเราแก่คนถามหาอะไรเด้อ
เอาเอาน้องแจนมาแล้ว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 
แกนแกนมา เอา
อ่ามา
ไหนไหน
เอ้า
ให้มาเจอคน
ของพี่
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยจะเผาจะเผารักจะเผารักจะเผารัก บ้านของพี่ทำนาขอโทษนะ
โอ้โอ้
ว่าพี่ไม่จะทำนา
มันมันเอาใจหอมขอหอม
เดี๋ยวเอาคนที่สองเอาเอาเอาไปเอา
เอาไว้
เอาเอาเอาครับผม
เอาไฟกันเด้อ
ใส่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 เราต้องช่วยเฉลิมพระองค์เซน เอาได้โอกาสให้ อาจารย์พิยพรนะครับกับพ่อแหลมครับผ คู่จิ้นแห่งปีครับพี่น้อง บ้านของพี่ทำนา
ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ พี่มาเจอคนงาม งามมาเที่ยวลาวพนอ
เอาไปใกล้ๆเขาจะเพิ่มไปจีบเขา
ไปอยู่จังที่สมุทรสอนคาม
สาคร
ที่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้ม ปลูกนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าไปขอ ไปขอพ่อจะมาจังกัน หนุ่มนาข้าวรักน้องไม่ทอดทิ้ง
โอ้ย มวนมวน นี่คือการร้องต้องใช้การร้องเพราะอะไร เออยายแหลมครับไม่น้อยนึงแต่ว่าจะจบเพลงที่เรา เอ้าอีกขอโทษ
ที่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรียว หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ที่มาเจอคนขอ ไปขอพ่อจะมา ยังไง หนุ่มนาข้าวรักน้องไม่ทอดทิ้ง จริงก็ทิ้งให้น้อง เอ้ยมือเขาสีร้องหลังกันได้หมดเลยไปลองกับผู้สาวสองคนผมเนี่ย
เรามือนั่นจะไปแล้วมีมาไม่หมด
รับปากเราแล้วรับปากเราแล้ว อยู่นี่มีแห้งพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ย